สวัสดีครับสวัสดีครับ จ๋า น่าจะเข้าไม่ได้ปะ
กินนมครับ ลูกกินนม อย่าชนนะลูกนะ มีคนเทให้หนูแล้วหนูยืนได้ พี่เจเจเทให้แล้วครับ
ไม่น่าจะได้
มาลูกมา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เข้ามาเข้ามา
เข้าได้ลูกมาหนูเข้าได้
ไม่เข้าไป
ลุก ค่อยๆสะบัดครีบหน่อยลูกสะบัดครีบตัวไม่ไกลเกินวา
พอแล้วพอแล้ว 5 4 3 2อ่ะเชิญเตคุณนิวครับพูดถึงงานในวันนี้ครับ
สวัสดีครับผม วันนี้นะครับพวกเรานะครับเตนิวแล้วก็โพก้าซังนะครับผมอยู่ที่งาน Vichy Collagen 16 นะครับ New Era of Youth นะครับผม
ตกกล้องปั๊บไม่ตกกล้องใช่ไหมครับ
ไม่รวมแล้วอ่ะ
งั้นหนูขยับมาลูกมา
เอาขยับมา เอาระวังระวังอ่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันตอบโจทย์สำหรับผิวพรรณอะไรยังไงบ้างครับ
อะไรนะครับ
มันตอบโจทย์ผิวพรรณอะไรยังไงบ้างสำหรับวิชิตัวนี้อ่ะ
ก็คือตอบโจทย์แต่ว่าคนทุกคนเลยอย่างที่เขาบอกไปนะครับว่าทุกคนเนี่ยยิ่งใช้ชีวิตมากไปขึ้นเรื่อยๆในทุกวันทุกปีเนี่ยเราจะ
ครับ
aging ขึ้นเรื่อยๆแล้วพอ age เนี่ย
ตามการวิจัยเลยคืออายุ 25ก็
คอลลาเจนมันก็จะแบบ bond ไม่ดีเนอะแล้วก็คอลลาเจนเสื่อมสลายไปเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเซรั่มตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยในการแบบเขาเรียกว่าทั้งกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็กระตุ้นการแบบเชื่อมของ
ใช่ อ่า
bond ที่คอลลาเจนเชื่อมกันด้วยทำให้เหมือนแบบผิวมีความยืดหยุ่น
ใช่ครับ
firm แข็งแรงลดรอยดูลดเลือนลงด้วยครับ
ด้วยเทคโนโลยี co-bonding ครับผมเป็นเทคโนโลยีที่แบบเอกสิทธิ์
ใช่เป็นเอกสิทธิ์ของวิชี่
อ๋อ
เขาคิดค้นมา 15 ปีนะครับผมแล้วก็เมื่อกี้เลคเชอร์ไปแล้วว่า คอลลาเจนในร่างกายของเราเนี่ยมี 28 ชนิดแต่ว่าบนหน้าเนี่ยมีอยู่ 16 ชนิดนะครับผมฉะนั้นตัวนี้นะครับผมคอลลาเจน 16 เนี่ย
ใช่ จะช่วยกระตุ้นการสร้างได้ครับ
สร้างทั้งหมด 16 ชนิดเลยก็คือแก้ปัญหาทั้งหมด 16 อย่างด้วยกันนะครับ
ด้วยสารอะไรครับจำได้ไหมลูกสารอะไรนะที่เขาช่วยมีสารอะไรครับเห็ดอะไรครับ
ด้วยสารอะไรครับ ฮะ
ไมตาเก
เก่งมาก
เห็ดไมตาเก
เอ็นไมนาเกะครับแมทริซิลครับ
แล้วก็มี Matrixyl peptide นะครับแล้วก็ rhamnose นะครับก็เป็นแบบการรวมกันของสารที่แบบช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ดีมากครับ
feel อาหารผิวเงี้ยครับผม
ใช่
ขออนุญาตถามน้องซังได้ไหม
ได้ครับอย่าสามสูตรเคมีนะครับ
<laughs>
จะสามสูตรฟิสิกส์นะก้อย
ซังเขาจะเก่งฟิสิกส์มากกว่าครับ
ถ้าถามว่ามาร่วมงานนี้เป็นไงบ้าง
อืม
เออ
สนุกมากเลย
เอาแปลด้วย
วันนี้สนุกมากเลยครับ
พี่นิวแปล
วันนี้สนุกมากเลยครับ
ไม่เอาเสียงแบบเขาเลย
ใช่นะครับ
เอาเสียง
ได้ครับเอาคำ
ก็ฟังใหม่
ใหม่
เอาเสียงแบบเขา
พูดว่าไงลูก ครับเขาบอกว่าวันนี้วิชชี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากเลยครับ
ใช่
เอาเสียงเขา
ซังภูมิใจในแลบของวิชี่มากที่คิดค้นสารนี้ขึ้นมาได้นะครับซังประทับใจมากจริงๆแล้วนี้ซังที่ดีใจมากก็คือซังได้เดินแบบบนพรมให้พี่ซินดี้ดู
ใช่ อันนี้คือคำพูดที่จังพูดเมื่อกี้
ใช่ไหมลูก ใช่นี่คือที่ซังพูดเมื่อกี้ทั้งหมดครับ
เอา เลิศมากเก่งมาก เป็นนางแบบไหม
ขอขอบคุณอะไรนะลูกนะ
วิชิ
คอลลาเจน 16 เซรั่มใช่
อ๋ คอลลาเจน 16เซรั่ม
ด้วย ให้ฟัง
ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้แล้วเนี่ยลูกผิวที่ไม่เรียบอย่างหนูใช้ได้ไหมลูก
อ่า
ถ้าไม่เรียบใช้แล้วเป็นยังไงครับ
ครับ
นี่จะเรียบเนียนขึ้นเห็นไหมครับ
อ๋อ เรียบเลย เรียบเลย ให้
2 สัปดาห์ผ่านไปจะเป็นอย่างนี้เลย
จะเป็นอย่างนี้เนาะเรียบเนียนคอลลาเจน
จากอย่างนี้นะครับ
ให้ฝากเลยเนาะสำหรับพิชชี่ตัวนี้ครับให้ฝากหน่อย
ครับ
ใครเธอต้องเป็น
เขาไล่พวกเราแล้วลูก
ได้ครับ
เขาให้เราฝากแล้วลูกอ่ะ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมกับ Vichy Collagen 16 นะครับผมก็ Boost and Bond ครับผมก็คือทั้ง boost ผิวที่แบบขาดคอลลาเจนไปนะครับแล้วก็ bond คอลลาเจนเนี่ยให้มันกลับมาแบบแน่นเหมือนเดิมนะครับผม
ใช่ครับก็มีเขาเรียกว่าการทดสอบทั้ง in vivo in vitro นะครับก็เป็นแบรนด์ที่เรามั่นใจในแบบประสิทธิภาพจริงๆนะครับแล้วก็ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ด้วยนะครับ
อืม ครับ
นะ
ฝากครับ
คน
วันนี้ พาลูกออกงานด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
ฮะ
ใช่
พาลูกออกงานด้วยเป็น
สนุกดีครับ
แต่จริงซังก็เขาก็เริ่มชินกับแกชินกับงานแล้วใช่ไหมลูก หนูชินกับงานแล้วแต่ว่าวันนี้แค่ได้ทำอะไรใหม่ๆคือการเดินแบบอย่างที่บอกเราก็เกรงนิดหน่อยเพราะว่าเรามีแบบซูเปอร์โมเดลนั่งดูอยู่แล้วแกก็ต้องเดินใช่
เออซินดี้
เรา train ยังไงบ้าง
เออ train ยังไงฝึกสอนยังไง
ก็ คือด้วยความที่สรีระลูกเราอาจจะไม่ได้
อะไรเดี๋ยวไหมลงนะ
เป็นนางในแบบขนาดนั้นนะครับขาเราก็เลยให้แกเน้นไขว้เน้นไขว้
ถือเลย อ๋อเดี๋ยวอย่างนี้
ใช่แล้วป๊าป๊าสอนว่ามือต้องเป็นยังไงครับลูกเวลาเดิน มือไม่ใช่
แล้วหัว
หัวเป็นไง
ต้องไปยังไง
หัวไง
หัวต้องนิ่ง
หัวต้องนิ่ง
ตรงนี
หัวต้องนิ่ง
้
เขาตื่นเต้นไหมคะพี่เต เตตอนเขาเดินแบบ
แล้วหนูตื่นเต้นไหมครับตอนเดินแบบ
ตื่นเต้นไหม
รู้ไหมว่าตอนนี้เขาดัง
แล้วตอนนี้คนเยอะๆหนูตื่นเต้นไหม อ่า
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 ไม่
อ๋อ
อ๋อบอก ซังบอกแกหิวข้าวแล้วครับอยากกลับแล้วเต็มตนไม่ใช่ใช่ไหมลูกซังพูดอะไรนะอ๋อบอกว่าเจเจกับคุณยายอยู่ข้างหน้าเยอะมากก็เลยเหมือนว่าไม่รู้จะพูดอะไรครับ
ให้สั่งไปนอนเหรอเอาไปไป เขาบอกให้สั่งไปนอนเนี่ย สั่งต้องไปกินนมเลย
ใช่ป่ะเดี๋ยวซังต้องไปกินนมนอนแล้วครับพอดีตอนนี้ ด้วยความที่ขาแกยังต้องยืดอีกนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกไปกินนมนอนก่อน
ได้ได้อ่ะจะบอกเชิญ
อ่า bye bye
ซังบ๊ายบายก่อนครับ เดินไปแบบโมเดลที่ป๊าสอน
ใช่ไม่สิไม่ขา
หัวนิ่งหัวนิ่ง
นี่
อันนี้ robot ลูกไม่ใช่โมเดลนี่ robot
มาจ้า เอาขอบคุณนะ
ตะแคงตะแคง
ก่อน
bye bye
ครับคุณเตเข้าค่ะคุณเตเข้า
บ๊ายบายครับ
ดับ ไม่
เรียบร้อยก็ไม่มีอะไรถามแล้ว
signature ได้ไปแล้ว
ก็จบแล้ว
เก็บไว้
เปิดด้วยอะไร
ขอบคุณมากครับ ครับผม
ครับผมก็สำหรับวันพรุ่งนี้เราก็จะไปเดินทางไปสิงคโปร์กันครับ
ถามตัวเองตอบตัวเองเลย
อ๋อ ใช่ใช่ก็จะถามเองครับ
เอาเลยเอา
ใช่ใช่ครับใช่
ถามเลย
เตรียมตัวยังไงบ้างพี่เบก้าที่จะต้องไป
ต้องไปแล้ว
ก็เราเมื่อวานเราก็ไปเจอกันมาไปแบบทวนท่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ก็เป็นโชว์จริงๆแล้วมันก็คือเป็นแบบ
ใช่
feel เหมือนแบบย่อมินิคอนเสิร์ตนิดนึงใช่ไหม
ใช่เหมือนเอาพรีเบก้าที่ไทยที่เราเคยโชว์นะครับเป็นแบบ ปุ๊บใส่กระเป๋าก็บินไปที่ต่างประเทศเป็น feel pocket
ใช่
แล้วมันจะพิเศษกว่า
พิเศษ
พิเศษคือเราไม่ได้จัดในบ้านเกิดเมืองนอนของเราเราจะเป็นการโชว์เพราะมันมีหลายๆหลายเพลงที่เป็นเพลงแบบมีความไทยๆอย่างเงี้ยเราก็จะได้แชร์แบบในculture นี้ของเราให้แบบให้ชาวต่างชาติได้เห็น
เป็นซอฟต์พาวเวอร์
ซอฟต์พาวเวอร์ความพิเศษหรือเซอร์ไพรส์เตรียมอะไรเป็นแบบ exclusive หรืออะไรที่แบบจะได้เห็นกันครั้งแรกของเรา
มันยังไงนี่อยู่ครับ
ประเทศ คน
มันยังเป็นเซอร์ไพรส์อยู่ครับ
พูดไม่ได้เนาะมันเป็นเซอร์ไพรส์เนาะมันพูดไม่ได้เนาะ
<laughs> ยิ้มยิ้ม
แล้วมันเตรียมภาษาด้วยหรือเปล่า
อะไรนะครับ
ภาษาฝึกพูด speech
ฝึกภาษาพูดด้วยไหมอะไร เงี้ย
Of course we have.
เอา
แล้วเราแบบว่าคล่องแคล่วอยู่แล้วด้านนี้
ค่าแบบ
<laughs> ครับอ้าวแกเงียบเกิมเลยกู
ไม่เกินนะ
หัวเราะเกิมเลย
ไอ้นะ
นอกจากจะไปต่างประเทศแล้ว ขอย้อนกลับไปตอน outing หน่อยค่ะ
ติ้งหน่อย
ค่อนข้างเป็นที่พูดถึงในโลกโซเชียล
outing อะครับ outing จริงๆก็เรียบง่ายครับไม่มีอะไรครับผมปีนี้ครับทุกปีใช่ครับก็มี
เริ่มง่ายมาก
ใช่เรียบง่าย
เริ่มง่ายมาก
เรียบง่ายครับ
แต่จะบอกว่า outing ของเราก็เหมือนเราอยู่มาสักพักใช่ไหมเราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของการไป outing คือแต่ก่อนเนี่ย outing ก็จะเป็นแบบกลุ่มคนน้อยๆหน่อยเพราะบริษัทเราไม่ได้คนเยอะขนาดนี้แต่ก่อน
ตอนนั้นน่าจะแบบมีแค่แบบประมาณ70คนอะไรเงี้ยไปรถบัสแค่3 คัน
หมายถึงว่ารวมทั้งบริษัทอะนะครับหมายถึงว่าเราคืออันนี้ก็คือเหมือนแบบพอเรามองไปรู้สึกว่าเรายังมีอีกหลายคนที่เราต้องทำความรู้จักเยอะมากเพราะตอนนี้บริษัทเราใหญ่ขึ้นเยอะอะไรเงี้ย
ใช่แต่ก่อนมันรถบัส4คันเดี๋ยวนี้ไปรถบัส 70คันนะครับ
ใช่ คือไม่ใช่
คันเลย
แค่ น้องๆศิลปินนะหมายถึงว่าพี่ๆทีมงานก็เยอะขึ้นด้วยอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบแบบเห็นหน้าค่าตาไว้อะไรเงี้ยใช่
บริษัทโตขึ้นไปเรื่อยๆครับผมใช่ครับ
แล้วเมื่อกี้คุณเปรมเขาบอกว่าเขาได้เจอพี่ๆรุ่นใหญ่
ใช่รุ่นเขายกเราเป็นรุ่นใหญ่รุ่นพี่รุ่นใหญ่
ในค่าย เมื่อ
เตนิว
กี้เลยเมื่อกี้
ใช่
แต่บุญก็รุ่นใหญ่เหมือนกันนะครับ
เลย
บุญก็พอๆกับเราจริงๆก็เจนเดียวกันครับผม
ใช่
ดูละครเรื่องแบบ
แต่อยู่กับเปรมก็เลยทำเนียนไปหน่อยนึงใช่
แต่โตมาด้วย culture คล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เรารู้สึกยังไงหลายคนก็ยกให้เราเป็นรุ่นใหญ่ในเจ็ดไปแล้ว
รุ่นใหญ่ไปแล้ว
ใหญ่ในค่าย
เออ ได้ไหม
รุ่นพี่ด้วย
ก็คงปฏิเสธไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นกฎของธรรมชาติอะเนอะ
รุ่นพี่แล้วกัน
ทางที่สิ่งที่เราทำได้คือเราต้อง
ยอมรับ
ก็ยอมรับแล้วก็ทำตัวเองให้สมกับฐานะ
อ่า
สมกับ
เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับ เยาวชน
ครับ
ต้องมีบอกแนะนำหรืออะไรไหมรับน้องอะไรเข้ามาใหม่ต้องตาม
จะมีน้องๆมากกว่าที่ต้องแนะนำเรา
ใช่ส่วนมากคือน้องๆก็จะทำดีกว่าเราอยู่แล้ว
ดูเหมือนว่าเราจะโดนน้องๆรับ
โดนน้องๆรับแทนมากกว่าหรอ
น้องมากกว่า
ไม่ก็อย่างที่เคยบอกไปแหละคือแต่ว่าพอการมารวมตัวกันมันก็คือการแชร์กันแหละในวงการนี้นะหมายถึงว่าเขาอาจจะเคยทำอะไรที่เราไม่เคยทำก็ได้หรือเราก็เคยทำอะไรที่เขาไม่เคยทำมันก็แชร์กันว่าแบบ ควรทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ควรจะใช้วิชชี่นะครับผมคอลลาเจน16
ใช่
เดี๋ยวนี้เห็นว่าพี่นิวเริ่มมาเล่นโซเชียลมากขึ้น
ครับ ครับผม
เออตอนนี้พี่นิว
ก็
บอท
เริ่ม
เหมือนบอท
ว่าแล้วมันแบบชาวบ้านแล้วเป็นชาวบ้านหนึ่ง
เล่นแล้วบอลเหรอเล่นบอลเหรอ
เริ่มใช้เป็นครับเริ่มใช้แต่ก่อนใช้ไม่ค่อยเป็นครับผมใช
ที่แบบ
ใช่ครับ
่
ตอนนี้มีสภาพคล้ายแบบสำนักข่าวอะครับที่รวมแบบ
สำนัก รายงาน
รวมคอนเทนต์ที่ฮิตโด่งดังจากทั่วทุกมุมโลกมาเสิร์ฟที่ account นี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ว่าใครมีเรื่องราวอะไรก็จะมีนี่มี
เป็น recap โลกไม่ใช่
นี่แก
recap แค่ประเทศไทยนะ recap ของใช่
ไม่แต่เขาไม่ได้เล่นกันอย่างนี้หรอเขาจะเล่นอะไร
ทั่วโลก
ถูกแล้วถูก
กันเขา
ถูกแล้วถูกแล้วถูก
แล้ว
ก็ได้ก็
ต้องแล้วถูกต้อง
มันก็วิธี
เป็นเว
แล้ว
เล่นบ้างเนาะ
ของเราเออ
ก็คือ
ใช่
กดเข้าแอปไม่ได้เข้า following แต่ว่าเข้า for you เข้า
คือทุกวันเนี้ย
for you
จะ
พออยู่
ทุกวันนี้เครื่องบินมีลงที่ไหนเขาก็ถามกันอยู่นั่นแหละผมก็งงเหมือนกัน
อะไรขึ้นไปลง
เรื่องเครื่องบินเนี่ยเขาถามผมเครื่องบิน flight radar อะไรไม่รู้ขึ้นอยู่นั่นนะ อ่ะ
เรามีคิวเสิร์ฟ
โอเคโอเค
ทำไมเรา
ถามกันอยู่นั่นน่ะ
เออถามนิวทำไมถึงว่าเริ่มกลับมาเล่นอันนี้สาระแล้วอ่ะ
ครับ ถ้าเอาทำไมถึงกลับมาเล่นเหรอนิวรู้สึกว่าแบบก็ feel เหมือนแบบเอ้ยพอเรากลับมาเล่นแล้วเหมือนแบบมีคนคิดถึงอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่าแบบเออถ้าเกิดกลับมาแล้วแบบได้พูดคุยได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบได้เขาเรียกว่าแบบเหมือน space
มี interactive กันอะไรอย่างเงี้ย
space มันเริ่มแบบแคบลงเพราะแต่ก่อนคือนิวจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลเลยยิ่งตอนแบบอินสตาแกรมเนี่ยเราแบบลงน้อยมากอะไรเงี้ยครับยิ่งแบบ ทวิตเตอร์นี่ไม่ได้เข้าเลยอะไรเงี้ยหลังๆก็เลยรู้สึกว่าตั้งแต่ผมป่วยอะครับพอผมป่วยตอนนั้นผมแบบอยู่โรงพยาบาลเนาะเป็นแบบเป็นเดือนอะไรเงี้ยผมก็แบบ
เหงานิดนึงนี่
แบบอยู่ไม่อยู่บนเขาเริ่มจริงๆมันคือเหมือนติดเตียงนอนบนเตียงอย่างเดียวฮะมันก็เลยไม่มีอะไรทำมันก็เลยแบบเล่นเล่นเริ่มเล่นโซเชียลพอเล่นไปเล่นมารู้สึกว่าเอ้ย
เตียง
X มันก็สนุกดีเหมือนกันเนาะเออเขาเล่นกันมันก็แบบมีอะไรที่แบบฮาๆตลกคือยุคเราก็อาจตอนนั้นอาจจะเล่นแบบ Facebook อะไรเงี้ยครับก็แบบเป็นแบบ
ที่เป็นต่อต่อ
ยุคเราใช่ไหมยุคเรา
<laughs> คือมันก็จะเป็นแบบ Facebook ผมว่า Facebook มันก็เป็นแบบ interaction อีกแบบหนึ่งที่แบบมีการแซวมีการตอบอีกแบบหนึ่งส่วน
information ก็อีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือส่วน Instagram ก็เป็นอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยส่วน X ก็จะเป็นแบบเป็นการเหมือนแบบเฮ้ยมีการพูดคุยกันจริงๆกันอย่างเตเขาก็จะชอบแบบออกมาแบบ
อันนี้ผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญ
X ใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่จมไม่หาย
Space
Space
สเปซเดี๋ยวนี้เขาไม่ถึง
Space
เขาก็จะมา Space ตอนกลางคืนใช่ก็ส่วนมากก็จะเป็นทางผู้เชี่ยวชาญด้าน
สเปซละ
Space แล้วก็เป็นเขาเรียกว่า แอค
ผู้ชายใน space แบบโหดูแบบ
เขาเรียกว่าแอคใหญ่ใช่ไหม
แอคใหญ่ใช่เขาเป็นแอคใหญ่
แอคใหญ่ใช่ไหมเออแล้วก็ไปแอค
แอคใหญ่
ไม่หายไม่จม
หลุมด้วย
แอคใหญ่เลยแอคใหญ่
อยู่ในทุกเรื่อง
การบอก
<laughs> แอคใหญ่เลย
เลย
อะไรไหม
ใหญ่เลย
ไม่หยุดแอคเลย
มีการบอกทริคอะไรกันไหม
ติดแอคเลย
ไอ้นะครับ
บอกทริคอะไรกันไหมว่ามันต้องเล่นยังไงเสิร์ฟ
เออ
คอนเทนต์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยให้แฟนคลับอะไรเงี้ย
เราเริ่มกลับมาเล่นแล้วเสิร์ฟมีคอนเทนต์อะไรเราปรึกษาพี่เตบ้างไหมอะไรเงี้ย
ไม่แต่ว่าแต่ละคนมันเป็น
ไม่มีสไตล์ของตัวเองแหละก็แบบ
มีสไตล์ของตัวเองใช่
ไม่ก็มีความแบบเขาเรียกว่าจริงคือนิวรู้สึกว่าแบบนิวแค่ไม่ได้คิดอะไรมากแค่รู้สึกว่าเห็นอันนี้แล้วอยากสนใจอยากแชร์อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ตลกดี
ใช่ แล้วก็จะเป็น feel แบบเออสั้นง่ายสไตล์คุณพ่อคุณแม่สั้นหงอสั้นง่ายแบบ
โอ้โห
อะไรได้ดีสิ
ไม่
ยาวๆก็มีค่ะไปเปิดดู
สวัสดีวันจันทร์เงี้ยเหรอ
เอายาวๆก็มีแต่ส่วนใหญ่จะเป็นสั้นง่าย
เออ ส่วนมากด่าคนอ่ะมันยาวๆอ่ะ
ส่วนมากที่ตีกันเองเนี่ยแหละ
สั้นง่าย
ใช่
ที่จะยาวนิดนึง
เรียกว่าเหมือน feel caption แบบ <laughs> แคปชั่นคุณแม่ ที่มันแบบว่า
คือไง
ไม่เรารู้สึกว่า
เราไปถึงขั้นนั้นแล้วเหรอ
อันนี้สวยจังลูกเออเป็น feel ก็จะมาแบบกระชับได้ใจความอะไรอย่างงี้เออ
อ่า
อ๋อแบบสวัสดีวันจันทร์อะไรเงี้ยเห
ใช่
ใช่สวัสดีวัน
รอ
สวัสดีวันพุธวันอังคาร
จันทร์
พี่นิวพอเรามาเล่นมากขึ้นแฟน feedback จากแฟนคลับว่ายังไงบ้างคะ
ใครนะครับ
พอเรามาเล่นมากขึ้นแฟน
feedback จากแฟน
อ๋อจริงๆก็มีคนบอกว่าเออเห็นแบบเห็นเราแบบกลับมามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแบบมาวิ่งเล่นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ส่วนมากก็ดีใจแหละครับผมใช่แล้วก็
feedback แฟน
มีอะไรอีกอ่ะก็
ไม่ใช่แค่แฟนๆแบบน้องๆอ่ะสูชาวทวิตเตียนตัวจริงเขาก็ยังแบบรู้สึกว่าเออจะเห็น มิกซิลอ่ะมา interact กับนิวว่าแบบเขารู้ข่าวสารหลายๆอย่างจากนิวเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เพิ่งรู้มิกซิลก็คือเป็นแอค
มิกซิลนี่คือ
ถือว่าแอคใหญ่เหมือนกันใช่ไหม
แอคใหญ่นะมิกซิลคือเขาเรียกเป็น
แอคไม่หยุดเลย
ชาวทวิตเตียนตัวจริงเหมือนกัน
อ่าก็จะมีเห็นอันโดเมดาชุนอีกคนหนึ่งเหมือนกันที่แบบเห็นบ่อยๆครับ
จริงฟอสก็เป็นชาวทวิตเตียน
ฟอส แล้วตอนนี้มีแคนดิเดตคนใหม่ก็คือสตางค์
ใครครับ สตางค์
ใช่ก็ได้โพสต์
เป็นชาวเอ็กเซียน
เอ็กเซียนครับผมก็รู้สึกว่าเป็นสังคมที่สนุกดีเหมือนกันครับผมก็อาจจะแบบบางทีก็อาจจะมีแบบเขาเรียกว่าพูดคุยกันเรื่องซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ค่อยอยากจะซีเรียสกับเขาเท่าไหร่เราก็แบบหาสาระของเรา
ซึ่งเราก็ต่อสู้ต่อกรได้เนาะ
ได้ครับผมแล้วก็มีวิธีแบบ
เข้าซีรีส์เลย
พูดคุยอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนมากก็แบบอยากให้สนุกเท่านั้นครับ
เข้าซีรีส์เลยเขาบอกให้ เข้าซีรีส์เลย
ซีรีส์อะครับก็มี
ซีรีส์
แฟนๆยังรอ
อะไรนะ
ไม่ตอนนี้ถ่ายทำเรื่องอะไร
ถ่ายตามเรื่องอะไรอยู่
ถ่าย ของเตของเตของเตก่อนก็ได้ของเตถ่ายเรื่อง
แฟนๆเขาก็ยังรอ
Scarlet Heart อยู่ซึ่งตอนนี้ยังไม่ถึงวังของเตใช่ไหม
แต่เขาเริ่มเปิดกล้องกันไปแล้วเนาะ
ยังหมายถึงว่ายังไม่แต่ยังไม่ได้ไปอยู่ใน
อัปเดต
part ที่มีการถ่ายทำแต่ว่าเปิดกล้องแล้วเรียบร้อยครับก็อย่างที่รูปที่ออกไปก็จะมี
ณนนท์
นันโนนมีตูมีเพิร์ลมีอะไรที่เห็นกันไปแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ครับคิดว่า ก็ได้ชิมลางกันไปก่อนก็ปรับตัวก่อนใครได้แต่ว่าใครได้เปิดก่อนได้ปรับตัวก่อนเพราะว่าซีรีส์นี้จะมีความเหมือนแบบด้วยความที่ไม่ใช่ยุคปัจจุบันอะเนอะเพราะฉะนั้นอ่ะเราต้องใช้เวลาในการซึมในการเป็นสิ่งนั้นสักพักหนึ่งเพราะฉะนั้นแต่ว่าใครที่ได้เปิดก่อนอ่ะมันก็
ซึมบ่อทรายมา
มันก็จะซึมเร็ว
ใช่
แล้วของเราอีกนานไหมคะ
ซึม character อีกนานไหมตอนนี้
ก็ซึมแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
นี่ซึมแล้วเหรอ
อยู่จนซึมเลย
พูดเล่นก็
ได้ครับส่วนของนิวก็จะมีตอนนี้ถ่าย
ตรงนี้
Friendship Forever อยู่ครับผมก็อันนี้ก็คือไม่มหากาพย์มากก็คือถ่ายแบบรวดเร็วครับผมตอนนี้ก็ประมาณแบบ17คิวจาก20คิวแล้วครับก็เหลืออีกไม่กี่คิวก็จบแล้วครับถ่ายกับคุณบุญด้วยครับผมใช่แล้วก็มีน้องเอมี่มีแพชญานิดครับผม
อือฮึ
แล้วก็มีใครอีกอ่ะพี่กูเป็นคนกำกับครับ
ครับ
แล้วซีรีส์คู่ของเราล่ะแฟนๆเขาก็ยังรออยู่
มาห้าวเครื่องบินก็
น่าจะเลื่อนไปปีหน้า
เลื่อนเลยตรงนี้
เดี๋ยวรอความเหมาะสมเราเขาแจ้งมาครับ
ใช่รอดูแบบกันเนี่ยว่ามันมีลำดับคิวการถ่ายทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ก็ซีรีส์นี้ก็เป็นของพี่โจเนอะ
ของพี่โจ้ครับของพี่ได้
ใช่เพราะพี่โจก็เพิ่งปิดกล้องเรื่องของ
Summer Night
วินนี่สตางไป
Summer นี่ฉันตาย
That Summer
เอาไม่ใช่ Summer ผิดคนละเรื่องคนละเรื่อง เฮ้ Summer Night มันของยุงไอ้ดังกับกวินนี่หว่า
เออ
คนละเรื่องครับ
นานนานแล้วด้วย
That Summer That Summer เจ้าชาย ฉันเจอเจ้าชายที่
ริมบ่อทรายอะไรก็
เออ
<laughs> เออแต่เรื่องนี้ก็น่าดูคือแบบเขาแบบเป็นแบบเบียวๆนิดนึงเออมันเป็นเบียวๆนิดนึงแล้วก็แบบเป็นแบบ
ครับใช่ใช่น่าสนใจน่าสนใจเออ
feel แบบ
อ่ะ
เจอเจ้าชาย
อ่ะให้ฝากผลงานของเตนิวจะมีอะไรให้แฟน
อ่า
ครับก็นี่แหละครับก็
คลับครับ ติดตามกันครับอ่ะ
ฝาก โปรเจกต์ Scarlet Heart Thailand ด้วยนะครับก็
จ้า
ครับ
ทุกคนตั้งใจเต็มที่มากๆนะครับแล้วก็ฝากทั้งรายการแล้วก็ผลงานต่างๆของพี่น้องชาว GMMTV ด้วยนะครับก็สามารถดูได้ที่แบบทั้งในหลาย
GMMTV ด้วยครับ
account เลยนะครับก็ทั้ง YouTube ทั้งTwitter
ครับ
Instagram แล้วก็ของพวกเราด้วยใช่
มีทุกช่องทางเหมือนกัน TikTok ก็มีนะครับผม X ก็มีนะครับก็ทาง
ใช่ครับ
GMMTV ก็ติดตามได้หมดเลยนะครับ
ก็ฝากตอนนี้ก็เราก็มีสมาชิกน้องใหม่เยอะนะพวกลูกๆของพวกเราก็
ใช่ครับ
ฝากติดตามน้องๆลูกๆเด็กๆด้วยนะครับ
ครับข้าวซังโดเมีย
ครับขอบคุณเตนิว
เดี๋ยว บอ
เดี๋ยว
จะแบบ
ครับ